ต้องขอโทษท่านผู้ชมครึ่งประเทศนะครับ
ครับ
ทีมที่ไม่เคยเชียร์เลยคือแมนยู
แมนยู เปลี่ยนอะไรก็ได้เปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้นะ คุณกรณ์วางลีดไว้อย่างไรบ้าง
อืม ก็ต้อง top ห้า สวัสดีครับ ผมกรณ์ จาติกวณิชนะครับ แฟนตัวยงของ ลีดส์ยูไนเต็ด ผมเป็นแฟนลีดส์มาตั้งแต่อายุเก้าขวบครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จำได้เลยเริ่มต้นที่นัดเตะชิง เอฟ เอ คัพเตะกับซันเดอร์แลนด์และลีดส์แพ้ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ เชียร์ลีดส์มาโดยตลอด
สวัสดีครับ สวัสดีคุณกรณ์ครับ
สวัสดีครับแบงค์
ครับผมแบงค์ พชร ปัญญายงนะครับ ก็เป็นแฟนหงมาตั้งแต่เจ็ดขวบครับตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดหกนะก็หลังพี่กรณ์พอสมควรนะสิบกว่าปีได้ แล้วก็
อันนั้นเป็นเพราะว่าเกิดทีหลังผม
เกิดที่ ตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดหกก็เป็นแมตช์ที่ประทับใจก็คือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับตอนที่ดัลกลิชเป็น player manager ก็คือเป็นทั้งผู้จัดการทั้งผู้เล่นด้วย แล้วเราก็กดทอฟฟี่ซะ
อ่า
ตอนนั้นกดแล้วก็ได้ treble แชมป์ด้วยก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยติดตามมาตลอด
ในยุคผมหงที่อยู่ในความทรงจำน่าจะเป็นเอียนรัช
เอียนรัชครับครับผมก็จะเป็นยุคผมพอดีฮะจะมีรัชมีบาร์นส์ดากริชครับแม็กมาฮาน
ใช่ นั่นนะ เคนนี่ดาวกลิช อ่าใช่
อ่าก็จะเป็นสามทหารเสือที่
ใช่ ใช่
ที่ยังมีโอกาสเจอกันอยู่แม้กระทั่งในยุค เก้าสิบ นะฮะก็ก็ทางลีดส์ก็ยังอยู่ ซึ่งซึ่งก็เป็นที่ตามอยู่
ก็ ก็ชนะไอ้ดิวิชั่นหนึ่งปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกหลังจากนั้นก็ร่วงเลย
อ่าปีสุดท้าย ใช่ครับ หลังจากนั้นก็
เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นชนะโดยมีแคนโตนาอยู่ในทีม
อ่าใช่ฮะ
แล้ว ฤดูกาลต่อไปแคนโตนาย้ายไปอยู่แมนยู
ครับ
แล้วก็ไปชนะที่แมนยู
เปลี่ยนอะไรก็ได้เปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้นะฮะที่เขาบอกไว้คันโตนาพูดไว้นะฮะ
อันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
แต่อย่างที่บอกฮะว่าก็เชียร์ลีดมาตลอดตั้งแต่เด็กก็คือจำความได้ก็ได้เห็นลีดมาแล้วก็เป็นอดีตของผีด้วยเรายิ่งชอบเหมือนกับเป็นทีมสองก็ว่าได้
อืม อืมใช่ใช่
ที่ที่เราช่วยเชียร์
ใช่ เสน่ห์อย่างหนึ่งของลีดส์คือมันเป็นเมืองอุตสาหกรรมเมืองใหญ่ตัวตัวเมืองลีดส์เองแล้วก็มีทีมทีมฟุตบอลทีมเดียว
ครับ ทีมเดียวครับ
นะเพราะนั้นทั้งเมืองเนี่ยคือมันเชียร์อยู่ทีมเดียว
เชียร์อยู่ทีมเดียว ใช่
ไม่เหมือนของคุณ
ของผมมีสองทีมของผมเป็นทีมที่มาที่หลังด้วยแต่ก็จะไม่ต่างตรงที่ว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกัน
นะ อ๋อเออใช่เอเวอร์ตันนี่ความจริงเป็นทีมแรก
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
ไม่เป็นทีมแรก
ทีมแรกใช่ทีมแรก
ใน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 ตำนานฟุตบอลอังกฤษ
ครับใช่ครับก็จะมีประวัติมาก่อนเรานะ
ที่อยู่ในนั้นอ๋อ ของผมครบรอบร้อยปีพอดีปีปีนี้
อ่า
ซึ่งก็ก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหปีนี้พิเศษจริงๆนะครบรอบร้อยปีก็ได้
เราร้อยยี่สิบแปดปีก็ห่างกันนิดนึงแต่ก็ไม่ต่างฮะเพราะว่าด้วยความที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยชนใช้แรงงานเขาจะมีใจ
กลับขึ้นแท่น ร้อยยี่สิบแปด ใช่
และและมีความจงรักภักดีค่อนข้างสูง ของลีดส์เป็นไงฮะเตรียมความพร้อมอย่างไรกับผู้จัดการนะครับคุณน้อยครับ
โอ้ยแต่ผู้จัดการคนนี้เนี่ย ผมว่าเขาคือเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เบียลซ่าฮะ
แล้วก็คือไม่น่าเชื่อว่ามามาเซโลเนี่ย
ครับมาเซโลเนี่ย
คือคือ คือไปตามตัวคนนี้มาเนี่ยผมว่าถูกคนถูกเวลานะฮะแล้วก็การที่เขายอมมาอยู่เมืองอย่างลีดส์เนี่ยผมคิดว่า
ครับ อ่า
พลเมืองชาวลีดเองก็มีความรู้สึกเอ่อรู้สึกในใจก็ ก็รู้สึกเอ่อ ขอบคุณเขาอยู่ในใจอะว่าเออ
ครับที่ยอมมาอ่า
ยอมมายอมมาอยู่เพราะเมืองลีดมันมันไม่ใช่เมืองที่คนถ้าเลือกได้เนี่ย
ครับ
เลือกที่อยากที่จะไปอยู่มันไม่ได้มีเสน่ห์อะไรมากมาย
ไปเที่ยวสองวันยังหมดเลยฮะ
สองวันใช่เหรอ <laughs> ผมว่า
สอง วันเดียวเลย
ไปเอเลนโรดเสร็จแล้วก็จบแล้ว
แล้วก็หมดแล้วแล้วกลับนะแยกย้ายไปที่อื่นเลยนะ
อย่างมาเซโลไปเนี่ยที่เขาได้ใจคนชาวลีดนี่ก็คือ อันดับแรกคือเขาเขามีบ้านอยู่ที่นั่นใช่ไหมแล้วเขาเดินไปสนามทุกวันนะเดินเป็นกิโลนะผมว่าห้าไมล์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ฮะ
เดินไปก็ทักทายผู้คนไปโอ้โห
แปดกิโลนะห้าไมล์เนี่ยนะฮะ
เดินไปทักคือคือกลายเป็นว่า คือคนรู้จักเขาอะเหมือนกับคนเลสเตอร์รู้จักเสี่ยวิชัยอะ
ครับ อ่าประมาณนั้นใช่ฮะ
ใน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 ยุคสมัยก่อนซึ่ง ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ทันไรเลยกึ่งกึ่งจะเป็นตำนานแล้วอะใช่ไหม
ใช่ <laughs> สามารถพาขึ้นมาได้แต่ทีนี้ก็มีประวัติอีกเหมือนกันว่ามาเซโลไอตัวตัวมาเซโลบิเอลซ่าเนี่ยชอบแผ่วปลายยังเห็นยังเห็นอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ ก็ ฤดูกาลที่แล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
อ่าแต่เราแต่เราเจอเราเจอกันก่อนเลยนะ
ใช่แล้วเจอ
ต้นฤดูกาลเลยนะ
ประเด็นที่สำคัญคือเราเจอกันนัดแรก
ต้นฤดูกาลนะ
ปลายเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็โอ้โหแค่เห็น หมายกำหนดเจอกันวันที่สิบสองกันยา
แมตช์แรก
ลิเวอร์พูลลีดผมก็แบบขนลุกแล้วเห็นแค่นั้นก็ขนลุกแล้ว
ครับ <laughs>
คือแบบคนที่
ครับ
ไม่ได้เชียร์มาไม่รู้อะว่าเรารอวันนี้มานานแค่ไหนยังไง
ใช่ฮะใช่ฮะ อ่ะผมผมวางทีมผมไว้ top two คุณกรณ์วางลีดไว้อย่างไรบ้าง
อืม ก็ต้อง top ห้า
นะ นะต้องได้ไปเล่นทั่วยุโรป
แต่ทุกคนจริงๆคือรออยู่สองนัด
ครับ
สำหรับผมเนี่ยทีมที่สองเสมอ
คือ
คือลิเวอร์พูล
อ่า
แล้วก็แต่ว่าทีมที่ ต้องต้องขอโทษท่านผู้ชมครึ่งประเทศนะครับทีมที่ไม่เคยเชียร์เลยคือแมนยู
ครับ แมนยู
<laughs> แล้วก็ไม่จริงไม่จริงถ้าแมนยู
<laughs> ฮะ
เตะยุโรป
ครับ
ผมเชียร์แมนยูเสมอ
อ่า
อ่าถ้าเตะกับทีมจากยุโรปผมเชียร์แมนยูเสมอ
จากยุโรปจากประเทศอื่น
อ่าใช่
อ่าที่ไม่ใช่อังกฤษที่ไม่ใช่เกาะอังกฤษ
ใช่ ผมทำนายนะครับวันที่สิบสอง ประมาณเท่าไหร่สี่ทุ่มครึ่งนะฮะเราจะเห็นสกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับ
ครับ อ่าเป็นไปได้ครับหนึ่งเท่าแต่ผมยังเชื่อว่าน่าจะเกินกว่าเจ้าหนืด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีต้องต้องมีทีมใดทีมหนึ่งได้สามแต้มส่วนผมยังเชื่ออยู่ว่าน่าจะเป็นทีมเจ้าบ้าน แล้วก็แน่นอนก็คู่หน้าคู่คู่ปีกครับนะฮะไม่มาเน่กับซาร่าเนี่ยนะครับต้องมีกฎฮะ คาดว่า สองหนึ่ง ขึ้นไปนะครับในส่วนของผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นวันที่สิบสองกันยายนอ่า
อ่า ก็ ก็ก็ดี อย่างนั้นก็จะสนุกหน่อย
สนุกฮะสนุกครับแลกกันแน่นอนครับแต่แต่อย่างที่คุณกรณ์เกริ่นไปนะผมเสียดายในใจลึกๆนะฮะที่จะไม่มีกองเชียร์ทั้งสองฝั่ง
ใช่ ใช่
ทั้ง away และ home ที่จะเข้าไปอยู่ทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยคือ
แต่แต่ผมก็นัดกันไว้แล้วนะครับ
ครับ
จองร้านข้าวต้มไว้แล้ว
ฮะเราเจอกันที่ร้านข้าวต้มครับ
นะฮะ
<laughs> หงส์ไทยลีดไทยเจอกันได้ครับ
ใช่ร้านข้าวต้มร้านไหนก็ได้ทั่วประเทศ
ได้ครับ